สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผม DoveZ P two Earn นะครับวันนี้ไม่ได้มาหลายวันหน่อยกับเกม Night Crows นะ กลับมารอบนี้ก็จะมา earn รอบที่สี่นะครับ ล่าสุดผมอัพคลิปไปเมื่อวันที่สองที่ผ่านมานี่ผ่านไปสิบวันนะผมก็มีของนิดหน่อยมา earn ก็จะมีโมริออนนะครับหนึ่งชุด earn ได้หนึ่งเหรียญนะแล้วก็มีเพชรอยู่นะ มีเพชรอยู่เพื่อจะซื้อ ไอตัวนี้ นะครับพาไพรัตเนาะมีอยู่สิบอันแล้วตอนแรกนะครับแต่เดี๋ยววันนี้ซื้อเพิ่มอีก น่าจะได้อีกสักสิบอันวะ ซื้อไปก่อนสี่แล้วซื้อแม่งหมดเลยราคากำลังดีนะผมว่าตอนนี้ เออให้หมดเลยไม่ต้องเหลือไว้ใช้ไม่ต้องเหลือไว้ใช้ได้กี่อันวะโอ้ยขายอีกสองอันเองอะ จะได้เป็นสามเหรียญ ขายอีกสองร้อยไม่เป็นไรงั้นเอาไว้ earn รอบหน้ารอบนี้ก็จัดไปก่อนสองเหรียญนะครับผมไม่ค่อยได้เข้ามาทำคอนเทนต์อะไรใน Night Crows แล้วครับแต่ว่าเราก็ยังเปิดอยู่นะไม่ได้ยังไม่ได้ทิ้งเพราะว่ามันยัง <coughs> สามารถหาเงินได้อยู่ผมว่าเดือนเดือนหนึ่งก็ได้ค่าได้ช่วยค่าไฟอยู่ นะสำหรับเกม Night Crows นะรายได้ตอนนี้นะไม่ต้องพูดถึงว่าจะคืนทุนหรือเปล่านะเอาแค่ว่ามันสามารถช่วยเราได้อะเอ๊ะ ทำไมทำไม่ได้ quest เดียวอะ มันปรับเหรออืมทำได้ครั้งเดียวเหรอครับอัปเดตนะทำได้ครั้งเดียวแล้วนะอันนี้นะโอเคเราไปถอนเหรียญกันเลยครับก็ ไอเหรียญเนี้ยผมไม่ลุ้นเอ้ยหูแม่งจะแต่ผมไม่เคยทันเจ็ดห้าผมไม่เอาแล้วกันเพราะว่าผมไม่ค่อยได้อยู่เฝ้าจอ อุ้ยโอ้ได้แค่หนึ่งเหรียญ เพื่อนๆไอ้เหี้ยลืมเพชรเพชรไม่พอ ลืมเลยเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอเพชรเข้ามาแป๊บนึงเอาเรามาอัปเดตเกมกันก่อนนะครับอาทิตย์นี้มันจะมีกิจกรรมนะครับก็คือใน dungeon นี้นะในดันป่าแห่งการฝึกฝนนะครับ มันก็จะทำได้แค่หนึ่ง quest นะแต่มันได้หกกล่องเลยนะครับ ปกติเราทำสาม quest ใช่ไหมไม่รู้ว่าปรับมาตอนไหนแต่อันนี้คือได้หกกล่องเลยอีเวนต์นะครับแล้วก็ตอนนี้มีกิจกรรมสร้างของยัดสมุดด้วยนะครับเป็นอุปกรณ์ตอนนี้เหมือนเดือนเหมือนเดือนก่อนนะครับที่มันเป็นให้หาแก้วมามาครับเป็นชุดเมื่อมายัดสมุดอ่ะอันนี้เหมือนกันเลยนะครับอันนี้ได้ ต้องใส่แปดชิ้นเหมือนครั้งที่แล้วเลยอันเนี้ยลองใส่แค่บวกหนึ่งถึงบวกสาม สี่ชิ้นนะฮะสี่ชิ้นมันก็จะได้ป้องกัน ป้องกันและเอาป้องกันกับลด damage มาใส่แค่ป้องกันกับลด damage ก็ได้ทุกอันเนี้ย ทำสี่อย่างเนี้ย นะครับหมวกเสื้อกางเกงรองเท้าเนี่ยมันก็จะได้ป้องกันเพิ่มขึ้นมาแปดเลยนะลด damage เพิ่มมาอีกสี่ก็ ทำให้เรา เลเวลง่ายขึ้นอยู่นะอันเนี้ยแต่ผมยังไม่ทำนะไว้ทำหลังๆเพราะว่า มันอยู่ได้ถึงเดือนเจ็ดเนาะอยู่ได้ประมาณสี่สิบวันตอนนี้หาได้ก็ขายไปก่อนตอนนี้ราคามันลงมาเหลือสี่แล้วเดี๋ยวรอสักหนึ่งสองอะแล้วค่อย ให้มันเกลื่อนก่อนอะเราค่อยมาทำใส่ของตัวเราตอนนี้ก็ยังไม่ทำ ขายก่อนนะครับ โลหะน่าจะราคาขึ้นนะอันเนี้ย ขึ้นไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าขึ้นไหม quest นะครับ quest เสริมพลังลองเสริมการตีบวกหายากต้องตีของฟ้าขึ้นไปเนาะจะได้ตาม่วงหกอันน่าจะซื้อของกากากมาตีได้นะประมาณนี้เรามาทำการถอนกันดีกว่าเพื่อนๆไอ้นี่ผมไม่รอแล้วผมต้องการถอนเดี๋ยวนี้ หนึ่งโค แล้วก็อันนี้วันนี้ได้แปดโคอยู่นะ หกสิบแปด เอาเรื่อง มาตอนนี้เหรียญโมริออนเข้ามาแล้วขายก่อนเลย โมริออนตัวนี้ได้ หนึ่งจุดสาม โค มาเก็ตเลยมาเก็ตเลย ขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ พาไพรัสเรามีอยู่ สองอัน โอ้สิบดอลอยู่ในนี้ โอเคครับผม ถือว่ามันก็สามารถสร้างรายได้ได้นิดหน่อยนะครับต่ออาทิตย์เนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ตั้งใจเล่นอะไรมากเพราะว่า มาทำแค่ quest ประจำวันแล้วก็ปล่อยมันหาของอะไรปกติอย่างนี้นะครับตัวก็ไม่ได้อัพอะไรแล้วนะปล่อยมันเล่นไปเรื่อยเพราะว่าตอนแล้วก็ตอนนี้ ไปเล่นอ่า ไปเล่นนั่นอยู่ด้วย ไปเล่นคาบาวอยู่ด้วยแล้วก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ก็จะมีเกมเปิดใหม่เนาะไม่ว่าเดือนนี้ก็จะมีเกมเปิดใหม่ ด้วยสองเกมเลยก็จะมีทั้งทาริสแลนด์แล้วก็แลนด์ล็อกแลนด์เวิร์ดนะครับเซิร์ฟไทยนะเดี๋ยว ก็เกมนี้ยังไงก็ยังเปิดไปได้อยู่เนาะมันก็ยังมีคนเล่นมีคนทำของมีอะไรอยู่ตัวเราก็ ยังเปิดได้อะเออไม่ได้ขี้เหร่มากนะครับเออ มิ้นออกมาขายก็ไม่น่าจะคุ้มอยู่แล้วผมว่าปล่อยปล่อยไปนี่ก็น่าจะเอินเรื่อยๆอยู่พอช่วยค่าไฟนะเออพอช่วยค่าไฟได้ก็ เดี๋ยวมาถอนเดี๋ยวอัปเดตกันเรื่อยๆนะติดตามกันด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง DoveZ P to Earn ด้วยจะได้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับเกมที่สามารถสร้างรายได้ให้คุณได้ไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยแหละขอให้มันสร้างได้เถอะนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ